ลุยไม่รู้โรย
ลุยเลยลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้าประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น
Let's go Let's go Let's go
ลุยรู้โรย
ช่วงสูงวัยไอดอลวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับสามยายที่เซียนเรื่องการหาปลาแห่งบ้านโคกสั้น จังหวัดปราจีนบุรี
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
โอ้โห มีการเอาซ่อนไว้ในเสื้อด้วยครับคุณผู้ชม
ปลากระทงปลากระทง
อันนี้ปลาอย่างครับ
ปลากระทง
ปลากระทง
จะเซียนแค่ไหนและเซียนจริงหรือเปล่าโอ้โหเรียกได้ว่าห้ามพลาดเลยครับ สูงวัยไปด้วยกันวันนี้ตามเหล่าลุงป้าไปฝึกฝนวิชาเพื่อเพิ่มรายได้หลังเกษียณ ถึงจะสูงวัยแล้วก็ยังมีศักยภาพเรียนรู้ได้ไม่แพ้คนหนุ่มสาว
โตเร็วๆนะจ๊ะ จะได้ขายได้เงินได้ทอง มีรายได้เพิ่มเติมอีก
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้วันนี้นะครับ วันนี้รายการลุยไม่รู้โรยพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่บ้านโคกสั้นตำบลหนองกี่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ผมมาตามหาสามยายที่สุดจะเซียน
โคตรเซียนเรื่องหยัง
ก็เขาบอกมาว่าเซียนเรื่องการหาปลาครับ
เอ๊ะผู้ใดน้อ
ก็นั่นนะสิครับแล้วใครกันล่ะครับพอจะรู้จักกันไหมล่ะครับเนี่ย
ก็คอยสามคนนี่ละ
ต้องบอกเลยว่ายายทั้ง3คนนี้เป็นชาวบ้านโคกสั้นตั้งแต่กำเนิดครับพื้นเพก็เป็นเกษตรกรเหมือนชาวบ้านทั่วๆไปแต่ทั้ง3คนนี้ถือว่าเป็นเพื่อนซี้กันมานานกว่า60ปีแล้วล่ะครับจะไปไหนก็ไปด้วยกันแม้แต่เวลามาจับปลาทั้ง3คนก็จะต้องมาด้วยกันครับบอกได้แค่ว่ามองตาก็รู้ใจเลยล่ะครับเพราะเมื่อถึงเวลาหาปลาทุกท่านก็จะพร้อมโดยมิได้นัดหมายเลยล่ะครับ
สามสาวที่ไหนมานั่งอยู่ริมตลิ่งมาคอยหนุ่มๆหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่เนาะ <laughs> ถามอายุได้ไหม
ได้
คนไหนอายุมากสุด
แม่สูง
แม่ทรงเท่าไหร่จ๊ะ
67
67แม่น้อย
66
66แม่แดง
65
65โอ้โห ห่างกันคนละปีเลยเหรอครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นพี่น้องกันไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
เป็นญาติกันล่ะ
พี่น้องร่วม เป็นญาติร่วมบ้านกันอยู่นั่นล่ะเป็นพี่น้องร่วมบ้านอยู่
คบกันมานานยังครับเนี่ย3 คนเนี่ย
โอ้ยแต่เกิดพุ่นละเนาะ เขาโรงเรียนพุ่น
โอ้เพื่อนสมัยเรียนเลย ก็คบกันมาหาปลากันมานานแล้ว
มานานแล้ว
อ๋อครับผม3 คนนี้คนไหนสวยสุด
สวยหมดทุกคน
แม่ทรงก็งาม แม่น้อยก็งามแต่ว่าแม่แดงนั่นแขวมันหลุดบ่งาม สิหายก็มู
แล้วเราเริ่มมาหาปลากันนี่กี่ปีมาแล้วครับเนี่ย
โอ้ หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว ทำไมถึงมาหาปลาครับเป็นผู้หญิงทำไมเราไม่ทำงานอย่างอื่นนะฮะ
เฮ็ดงานแล้วอยู่น้ำบ้านน้ำสวนแล้วกันพ่อ
ใจมันมักนี่ล่ะนี่ใจมักแห
แล้วไม่ชวนพวกหนุ่มๆเข้ามาด้วยอะแม่
โอ้ย
โอ้ยเขาบ่ลงน้ำดอกเขาลูบละลาเขาก็บ่ลงมา
ฮันเน่
พวกที่ให้นี่นะมันลงน้ำหากิน
อ๋อเราก็เลยมากันเป็นประจำ3 คน
เป็นประจำ
ครับ แล้วอย่างมาหาปลานี่วันนี้โอ้โหเตรียมอุปกรณ์มาเต็มเลยมีอะไรบ้างเนี่ยแม่ อย่างอันนี้เขาเรียกอะไรอย่าง
สวิง
สวิง เนาะ
มาซ่อนกุ้ง
อันนี้ก็สานเอาเอง
อันนี้สวิงก็สานเอง
เฮ็ดเอาเองเบิดขอบนี่เฮ็ดบ่เป็นแต่แหซื้อเอา
ครับ สวิงมีแห
แห
แหนี่ก็มีคนละอันเลยเนาะอันนี้ของแม่แดง
ของแม่แดง
นี่ของแม่แดงนะครับอันนี้แม่ส่งก็มี พาดอกอยู่นะ แม่น้อยก็ มีสวิงมีแหแล้วก็มีอันนี้เขาเรียกอะไรอย่าง
ของ
ของ
ข้อง
อันนั้นของไพ่ อันนี้ของอันนั้นของไพ่อันนี้ของร้อย
ของไพ่
ของไพ่
อันนี้ของร้อย
อันนี้ของร้อย
อ๋อแต่ถ้ามาอยู่กับผมก็ของคอย <laughs> ได้บ่
ได้
ไม่ลงน้ำกันเหรอครับหรือว่าต้องทำพิธีอะไรก่อนหรือเปล่าฮะ อ๋อ ที่แท้ยายๆก็ขออัพหมากเพิ่มพลังกันก่อนนี่เองครับแม่เคี้ยวกันสนุกเลยล่ะครับโอ้โหปากแดงเชียว
นี่ครับแม่นำไปแล้ว มีความเสียวเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็แบบว่า ยึดได้อยู่ ได้นะแม่เนาะนี่นะครับพอเราลงมาถึงข้างล่างนะก็จะเห็นแม่ๆทั้ง3คนกำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับเตรียมจะหว่านแหกันแล้วนะฮะ หามุมของตัวเองกันอยู่นะครับ นี่นะครับสามเซียนเตรียมพร้อมแล้ว
มันบ่อนยัง
แม่จ๋าเอาตรงไหนแม่แดงเอาตรงไหนเอาตรงนี้แหละทำไมเอาตรงนี้
เอาตรงนี้ละ
อย่าถอยไปไหน <laughs> ทำไมเอาตรงนี้
มันต่ำกันนั่นดิทำกันก็แม่น้อย
ทำไมเอาตรงนี้แม่
อันมันมีหินอยู่นี่หาปลามันอาศัยซ่อนอยู่หัน
อ๋อมันมีหินคิดว่าน่าจะมีปลา วิธีดูก็คือดูตรงไหนมันเป็นแหล่งปลาอยู่นี่เหรอครับ
เพราะว่ากันบ่มีหินนั่นบ่มีปลาคันมีหิน
อ๋อ ไม่มีหินไม่มีปลาถ้ามีหินแสดงว่ามีปลาก็เลยเอาตรงนี้ก่อนเลยพร้อมไหม
พร้อม
เตรียมมานะ
หนึ่งสอง
ไป เอ้ยไปแล้ว นู่นครับไปอีกแล้วโอ้โห คือต้องบอกเลยว่าฝีมือการเหวี่ยงแหแต่ละคนที่แบบว่าเซียนสุดๆไปเลยละฮะไม่แพ้ผู้ชายกันเลยทีเดียว
สำหรับผู้สูงวัยแต่ละคนก็จะมีภูมิปัญญาประจำถิ่น รู้จักวิธีการหาอยู่หากินจากทรัพยากรในท้องถิ่น ไม่มีเงิน ไม่มีรายได้ แต่ก็ยังสามารถดูแลพึ่งพาตนเองได้ แบบคุณยายทั้ง3คนนี่แหละครับ แต่ว่าตอนนี้ ทำไมเหลือกันอยู่แค่2ยายแล้วครับเนี่ย ยายอีกคนไปไหนล่ะครับ
คือเมื่อสักครู่เนี่ยผมก็หาไปเถอะว่าเอ๊ะทำไมนับกันแล้วเหลือแค่2คนหายไปไหนคนหนึ่งอ๋อแม่น้อยอยู่นู่นครับ อยู่อีกฝั่งของแม่น้ำเลยฮะลิบๆนู่นโอ้โห นี่คือแบบว่าดังและแยกวงนะฮะไม่หารวมกับเพื่อนไปหาคนเดียวได้กับเขาเยอะป่ะ โอ้ นี่ครับเดี๋ยวขอดูหน่อยโอ้โหได้ปลาอยู่ครับอันนี้ปลาอะไรครับ
ปลากระทง
ปลากระทงได้ปลาขาว เนาะแล้วก็มีอีกอันนี้ปลาอย่าง
ปลาตะกับ กา
ปลาอย่างครับ โอ้โห อันนี้ไม่เคยเห็นปลาเลยครับเนี่ย
จากแล้วบ้าน
ปลาหมอ
ปากกา
ปลากา โอ้โหได้
ไทยเขาเอิ้นปลาตะกับ
ก็ได้เยอะอยู่นะครับแม่เนาะแอบไปหาคนเดียวได้เยอะเลยนะไม่แบ่งเพื่อนเลยนะ แม่แดงคนอื่นเนี่ยเขาได้ปลากันหมดแล้วแล้วแม่พอเห็นได้สักตัวเลยแล้ว
แม่หัวกับสิได้ตัวเดียวนี่ละ
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
โอ้โห มีการเอาซ่อนไว้ในเสื้อด้วยครับคุณผู้ชม
ปลากระท่องปลากระท่อง
อันนี้ปลาอย่างครับ
ปลากระท่อง
ปลากระทงแหม เห็นอย่างนี้นี่แอบได้ของเขานะเนี่ย แหมเราก็นึกว่าไม่ได้จักตัวเลยเห็นคนอื่นเขาได้เอาได้เอาแหมมีการหมกเม็ดนะฮะเอาไว้ ที่เอวมัดไว้ที่เสื้อก่อน
เอาละครับ วันนี้ไหนๆมาเจอเซียนในการหาปลาทั้งที ขอลองหว่านแหกันดูสักครั้ง การหว่านแหมันจะสักแค่ไหนกันเชียวครับ
ดูก่อน
นี่ ปล่อยมา
อ๋ออันนี้เดี๋ยว
ปล่อย
ให้แม่ม้วนให้ผมก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมช่วยจับว่าต้องจับยังไง จับอย่างนี้
จับเออ
อย่างนี้ป่ะครับ
เออ
แล้วยังไงต่อ
เอาใส่ศอก
ใช้ซอส
นี่ก็แบ่งแหช่วงนี้มันพอกันสองข้างสองมือ
แบ่งให้มันเท่ากัน
เออแล้วก็เวียงไปข้างหน้า
แบ่งยังไงครับแม่ช่วยถือก่อน
แบ่ง ยกขึ้นเลยยกขึ้น ไม่ต้อง จับนี่จับนี่
จับนี่
แบ่งไปแบ่งไปอีก กำนี้นะ
ทำงี้
นี่มือนี่ โอ้ย
เอาอย่างครับ
เห็น
เอามือนี่มาไว้มือนี่แม่บอกกูสิปวดหัวกับมึงเนี่ย
เออ
อย่างนี้ก็ครับ
เออนั่นแหละเวียงไป
โอ้ อย่างนี้บ่
เออเวียงแห้ง
ถ้าได้อยู่บ่
เออเอาหนึ่งสอง
เอาครับหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
นั่นแหละครับคุณผู้ชม ลงมาพร้อมแหเลย เอาเป็นว่าของอย่างนี้มันขึ้นอยู่กับฝีมือนะครับก็ได้เห็นกันไปแล้วนะฮะจริงๆผมแกล้งทำเป็นทำไม่ได้ครับจริงๆผมทำได้โอ้ของแค่นี้สบายใช่ไหมครับแม่ เป็นไงฝีมือ ได้อยู่ นี่นะช่างภาพใหม่ของผม <laughs> เอาเป็นว่าให้แม่ทำต่อดีกว่า ดูท่าจะไม่ได้ปลาสักตัวแน่นอนถ้าผมทำเนี่ย
เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้สามยายได้ปลาอะไรกันมาบ้าง นี่ครับมีปลาหมอช้างเหยียบ ปลาขาว ปลาหมู และปลากระทิงครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับยายๆก็จะนำไปทำกินกันเองภายในบ้านครับ โอ้โห หลังจากที่ยายทั้ง3คนได้ใช้พลังในการจับปลาไปหมดแล้วล่ะครับ ก็ได้เวลาเพิ่มพลังกันสักหน่อยฮะ ซึ่งวันนี้แต่ละคนก็พกข้าวกันมาด้วย เป็นอาหารที่เรียบง่ายและที่สำคัญปลอดภัยแน่นอน เพราะวัตถุดิบส่วนใหญ่ยายๆก็จะปลูกเอง กินเอง ปรุงด้วยตัวเอง ว่าแต่มีเมนูอะไรมาแชร์กันบ้างล่ะครับเนี่ย
ตอนนี้ก็ได้เวลาเข้าเที่ยงแล้วครับมาดูสิว่าแม่ๆเอาอะไรมาทานกันบ้าง วันนี้เอาอะไรมากินบ้างจ๊ะแม่
แกงหน่อไม้
มีแกงหน่อไม้แม่ส่งเอาอะไรมาจ๊ะ
น้ำพริกมากก็ต้มไข่
น้ำพริกกับต้มไข่
ก็บอกโม่
แม่แดงแล้วครับเอาอะไรมาครับวันนี้
ตำป่นนี่ล่ะแต่ว่าเราเอิ่นป่นแต่ว่าให้เขาเรียกน้ำพริกหรอมั้ง
อ๋อน้ำพริกอ๋อ แล้วส่วนใหญ่อาหารที่ เราเอามากินกันเนี่ยครับทำเองหมดเลยป่ะแม่
เฮ็ดเองเบิด
ทำเองเบิร์ดเลย
บ่ได้เฮ็ดเองแต่บักโม่ ซื้อมา
นะฮะนี่ก็เป็นวัตถุดิบที่ อยู่ในบริเวณพื้นบ้านของแม่ๆนี่แหละครับอย่างปลาก็หาปลาได้ก็เอามาทำกับข้าวกินกันส่วนผักก็มาจากสวนรอบๆบ้านนี่นะฮะเป็นวิถีชาวบ้านแบบเรียบง่าย
คือต้องบอกว่าการหาปลาไม่ใช่อาชีพหลักของสามยายหรอกนะครับอ้าวแล้วคุณยายทำอะไรกันล่ะครับเนี่ย
ยายแดงปลูกผู้จ้า
ว่าแต่พลูเขาปลูกกันยังไงไปดูสวนพลูยายแดงกันเลยครับ
อย่างพลูนี่เป็นของเราเองหมดเลยป่ะครับ
จ้าของแม่นี่ละ
แล้วไปเอาพันธุ์มาจากไหนแม่
ซื้อเขามาเด้นี่
ซื้อเขามา
ซื้อเขามาซ้ำไว้
มันเป็นพันธุ์อะไรครับแม่อันนี้
พันธุ์ผู้เขียว
พันธุ์ผู้เขียว
เขาบ่เอิ้นผู้ทอง
อ๋อ
ผู้เขียว
ทำไมถึงเอาพันธุ์นี้แม่
เพราะว่าพันธุ์นี้ราคาสิบ่ตก
ราคา
ขายได้ตลอด
อ๋อคือขายได้ราคาดี ก็เลยเอาพันธุ์ภูเขียวมาปลูกทั้งสวนแม่นี่มีประมาณกี่ต้นครับ
360 ต้นนี่แหละ
360 ต้นโอ้เยอะนะครับเนี่ยเป็นสายพันธุ์ภูเขียว
สายพันธุ์ภูเขียว
แล้วอันนี้ได้เก็บขายบ้างยังแม่
ยังบ่ทันได้ขาย
อ้าวทำไมล่ะครับ
ต้นมันบ่สมบูรณ์เห็นบ่หนูว่ามันบ่สมบูรณ์แบบใบแบบนี้เขาว่าขายบ่ทันได้ว่าซั่นเด้
ยังขายไม่ได้ต้องรอก่อนเหรอแม่
นี่ต้องรอให้มันอันจบเพราะก่อนนี่แบบนี้มันใบด่างๆนิดนึงเขาไม่ซื้อหรอกดิ มันเป็นแบบนั้น
ต้องรออีกสักเท่าไหร่ครับสักกี่เดือนถึงจะขายได้
ประมาณจักระยะจัก 2-3 เดือนพุ่น
2-3 เดือนถึงจะเก็บขายได้
ถึงจะเก็บขายได้จังสิต้อยตีนได้หมู่นี่เขาว่า
แล้วยายน้อยกับยายส่งทำอาชีพอะไรล่ะครับอย่าบอกนะครับว่าปลูกพลูเหมือนยายแดง
ยายน้อยกับยายส่งทำไม้กวาดจ้า
ตอนนี้หมูก็อยู่กับแม่ส่งกับแม่น้อยนะครับซึ่งเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะฮะเย็บปักถักร้อยถักไม้กวาดกันตรงนี้ ว่าแต่ แม่ คนนู้นเขาเอาด้วยเหรอ เขาถักไม้กวาดกับเราด้วยเหรอ
ถักเป็นอยู่
ถักเป็นอยู่แต่ว่าแม่บ่ได้เฮ็ดจ้า
คือจะบอกว่าแม่แดงนี่คือ ทำทุกงานเลยเหรอครับเนี่ย
เฮ็ดเป็น
อ๋อทำเป็นหมดเลย
เรื่องนั่นพ่อแม่แม่ก็มาโตอยู่นึง
เห็นเมื่อกี้ยังทำภูอยู่เลยมาทำไม้กวาดเยอะ อันนี้เราทำไม้กวาดใช่ไหมแม่
ใช่
แล้วถ้าบ้านเราภาษาบ้านเราเขาเรียกอะไรนะ
ฟอย
ฟอย
เ
เรียกฟอย
ไม้กวาดหรือคนที่นี่เขาเรียกกันว่าไม้ฟลอยครับจะนิยมทำมาจากดอกหญ้า2ชนิดด้วยกันนั่นก็คือดอกอ้อ และดอกแขมครับ
อันนี้ทำไมถึงสนใจมา เย็บปักถักร้อยถักไม้กวาดอย่างเงี้ยครับแม่
โอ้ยแต่กี้มันก็อันบ่ได้เฮ็ดขายดอกก็เฮ็ดไส้
อ๋อเฮ็ดใช้เอง
เฮ็ดใส่เองก็บ่มีคนซื้อหรอกเอาไปเอามาก็มีคนมาถามซื้อก็เลยไปเอามาเฮ็ด
อ๋อ ก็เลยกลายเป็น งานที่ทำประจำไปเลย ก็คือว่างเมื่อไหร่ไม่ลงห้วยก็มาทำไม้กวาดนี่แหละ แล้วถ้าวันหนึ่งอะแม่เราไม่ได้ออกไปห้วยไม่ได้ทำไม้กวาดนี่เราอยู่บ้านเฉยๆได้ไหม
ได้คือกันคันฝนตกคันฝนบ่ตกต้องไป
<laughs> ยังไงก็จะออกไป
เออ
โอ้โหนี่คือแบบว่า ไม่ยอมอยู่นิ่งจริงๆนะแม่เนาะ
เออ
มันทำไมเราไม่อยากอยู่นิ่งๆอะครับ
จักก็แปลกคือกันก็อยากไปเรื่อยๆมันไปแล้วมัน
โอ้
จังไดล่ะ ได้อาหารมากินนำ
ครับ
ก็เพลิดเพลินไปเรื่อยๆตามภาษาคนแก่ละ
อืม ได้ทำนู่นทำนี่ได้เจอเพื่อน
ได้คุยกันได้เจอเพื่อน
ครับ
คุ้งก็ตีไปกลับมาก็เฮ็ดกับข้าวกินก็นอนแค่นั้นล่ะ
อืม ไปเที่ยวกับเพื่อนไปลงห้วยไปทำกิจกรรมต่างๆนี้จนถึงเมื่อไหร่แม่
จนไปว่าไหวพุ่นละ
อืม
ให้ก็ไปว่าไหวก็
ครับ
ไปไหวก็ไปอยู่ตลอด งั้นไปอยู่ซ้ำนั่น
ก็จะทำอย่างเงี้ยจนกว่าจะไม่ไหว
หลายคนนะครับอาจจะมองว่าผู้สูงวัยในชนบทมีชีวิตที่ลำบาก แต่ผมคิดว่าสำหรับยายทั้ง 3 คนนี้คือความเรียบง่าย คือความสุข คือมิตรภาพของคนสูงวัยที่ไม่ขออะไรมาก อยากกินผักก็แค่เข้าสวน อยากกินปลาก็แค่ลงห้วย อยากพูดคุยก็แค่เดินมาหากัน วันนี้ผมรู้สึกสนุกและก็อบอุ่นมากๆเลยล่ะครับคุณยาย
นี่แหละ
ความสุขของสามยาย
เป็นที่รู้กันว่าการออมเงินเป็นเรื่องสำคัญของชีวิต แม้กระทั่งผู้สูงวัยก็ยังต้องออม แต่พอสูงอายุมากขึ้น เงินที่เหลือจะมาเก็บออมได้ ก็จะประมาณนี้แหละฮะ ก็แง่ละฮะ จะเอาเงินที่ไหนมาออม อายุมากขึ้น รายได้จากการทำงานก็ลดลงใช่ไหมล่ะครับ
ฐานะของชาวบ้านในตำบลแม่ยางตาลถ้าไปพูดถึงผู้สูงอายุส่วนมากก็เป็นเกษตรกรเกือบ 70-80% อาชีพของชาวบ้านทั้งนี้ก็พวกเกษตรกรรมทำนา ต่างๆรับจ้างทั่วไปลำพังมาเงินผู้สูงอายุมาเยียวยาเท่านี้ก็คงยังไม่พอ โดยเฉพาะผู้สูงอายุตำบลแม่ยางตาลยังมีคุณภาพอีกเยอะนะครับทางเราก็หากิจกรรมหาวิทยากรหรือปราชญ์ชาวบ้านเข้ามาช่วยให้ความรู้จัดกลุ่มเพื่อทำกลุ่มกิจกรรมเพื่อหารายได้เสริมเพื่อให้ทางผู้สูงอายุมีเงินออมมากขึ้น มีเงินเหลือจ่ายเหลือเก็บเพื่อเป็นเงินสะสมไว้เงินอนาคตข้างหน้า
เมื่อได้ไอเดียแล้วทีนี้ก็ถึงเวลาให้เหล่าผู้สูงวัยที่อยากหาอาชีพเสริมไปฝึกฝนวิชากับเหล่าปราชญ์ชาวบ้านตามวิชาที่แต่ละคนสนใจว่าแต่ใครสนใจวิชาอะไรบ้างกันล่ะครับเนี่ย
สวัสดีเจ้าคุณครู
นี่แม่ดาแม่เปิงแม่เทียนมาขอเรียนรู้วิชาเศรษฐกิจพอเพียงกับพ่อสนิทเพราะในพื้นที่สวนของพ่อสนิททั้งทำนาปลูกต้นสักปลูกกล้วยเผือกถั่วกระเฉดและอื่นๆอีกมากมายผสมผสานกันไปหมดเลยครับแม่ๆเลยแอบมาขอเคล็ดลับการปลูกและการจัดสรรพื้นที่ แม่สาวๆตั้งใจเรียนกันขนาดนี้พ่อสนิทให้ผ่านไหมล่ะครับเนี่ย
สอบผ่าน
เมื่อได้วิชาแล้วแม่ดากลับมาทำสวนบ้านตัวเองตั้งชื่อว่าบ้านสวนธรรมดาปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้มีกระเพราผักบุ้งฟักข้าวมะนาว หน่อไม้และยังมีไข่ไก่ไว้เก็บเกี่ยวเป็นเสบียงอาหารในรั้วบ้านช่วยประหยัดค่าอาหารไปได้หลายมื้อก็เลยมีเงินเหลือเก็บไว้สำหรับออมมากยิ่งขึ้นแบบนี้ล่ะครับ ส่วนผักที่เหลือนะครับก็ไม่ได้ไปไหนแบ่งให้กับเพื่อนๆชวนกันมาปาร์ตี้ผักพื้นบ้านทำกินกันเองทั้งอร่อยทั้งสนุกสนานเลยนะแม่นะโอ้โหลีลาเสด็จสะเดามาก เอานั่นพ่อสงัดกำลังปั่นจักรยานไปไหนกันล่ะครับเนี่ย
ลุงยอนสอนผมสานไม้กวาดได้ก่อ
อ๋อที่แท้ก็มาหาลุงยอนตัวพ่อแห่งวงการสานไม้กวาดของตำบลแม่ยางตาลนี่เอง
มาเลยมาเลยลุงยอนสอนเถอะ
ที่นี่คือแหล่งเรียนรู้การสานไม้กวาดของพ่อยอนที่ตั้งใจถ่ายทอดภูมิปัญญาความรู้ให้เพื่อนสูงวัยด้วยกันตอนนี้ได้วิชามาแล้วพ่อสงัดแล้วครับพร้อมไหมล่ะฮะ
พร้อม
พร้อมแล้วก็กลับบ้านนำวิชาสานไม้กวาดไปใช้ที่บ้านไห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 นฝีมือสานไม้กวาดของพ่อสงัดเป็นยังไงบ้างล่ะครับขอเช็คหน่อย
กวาดดีกวาดทนต้องไม้กวาดของพ่อสงัดอีตุ้ย
นี่โอ้โหเป็นไงการันตีคุณภาพทำเองใช้เองไม่ต้องเสียเงินซื้อแถมยังนำไปขายก็สร้างรายได้เสริมแบบนี้ก็มีเงินเหลือเก็บออมได้แล้วล่ะสิครับแบ่งมาให้หมูบ้างนะ ส่วนคนนี้แม่แจนมาขอความรู้จากแม่เป่งบ้าง สำหรับแม่เปงมีวิชาความรู้เรื่องการเพาะพันธุ์และเลี้ยงจิ้งหรีด แม่แจ้นที่ว่างเว้นจากการทำนา ก็อยากมาหาอาชีพเสริมโดยการเลี้ยงจิ้งหรีดดูบ้าง ก็เลยมาขอวิชาความรู้จากแม่เปงนี่แหละครับ โอ้โห แม่เปงเห็นแม่แจ้นตั้งใจเรียนขนาดนี้ ให้คะแนนเท่าไหร่ดีล่ะครับเนี่ย
10 คะแนนเต็มเลยเจ้า
อัดความรู้มาเต็มที่แม่แจ้นก็ลงมือทำฟาร์มจิ้งหรีดของตัวเอง เรียกได้ว่าขายได้ขายดี ได้รายได้ไม่แพ้ตอนสาวๆเลยนะครับเนี่ย
โตเร็วๆนะจ๊ะ จะได้ขายได้เงินได้ทอง มีรายได้เพิ่มเติมอีก
นอกจากนี้ยังมีห้องเรียนสมุนไพรลูกประคบของโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลแม่ยาง สอนวิชาการทำลูกประคบสมุนไพรให้กับผู้สูงวัยที่มีเวลาว่าง มาร่วมกันทำกิจกรรมที่ทั้งได้เข้าสังคมและได้ความรู้ ดูบรรยากาศช่วยกันคนละไม้คนละมือแล้ว โอ้โห สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ย
โอ้ยหอมจังเลย
สมุนไพรลูกประคบกลายเป็นสินค้าขายดีประจำโรงเรียน นอกจากนี้ยังมีสินค้าอีกหลากหลายอย่างที่ทำขายกันที่โรงเรียนผู้สูงอายุ กลายเป็นรายได้คืนให้กลับสมาชิกกลุ่ม โดยจะเก็บเงินไว้ในรูปแบบของกองทุนสวัสดิการของผู้สูงอายุ
จริงๆตำบลแม่ยางตาลเนี่ยเรามองความสำคัญของผู้สูงอายุเป็นอันดับหนึ่งตำบลแม่ยางตาลเนี่ย ผู้สูงอายุเยอะเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุจะเป็นตัวหลักก็อยากให้ผู้สูงอายุมีรายได้เยอะเราถึงมองจับกลุ่มผู้สูงอายุ มาช่วยเหลือในอบต.เพื่อขับเคลื่อนช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆเราก็ไม่อยากทอดทิ้งผู้สูงอายุไว้ด้านหลังนะครับเราจะก้าวไปพร้อมๆกันในตำบลแม่ยางตาล
เมื่อผู้สูงวัยมีวิชาความรู้ เกิดอาชีพใหม่ สร้างรายได้เพิ่ม ก็จะทำให้บรรยากาศในการมาฝากเงินออม เปลี่ยนไป
โอ้แม่ฝากกี่บาทนี่วันนี้นี่แม่
เจ้า วันนี้แม่มีตังค์เยอะเจ้า แม่อย่ามาฝาก100เจ้าเจ้า
โอ้ปอวันนี้ฝากตัวไหนเจ้า
เป็นยังไงบ้างล่ะครับ ถึงสูงวัยแล้วก็ยังปรับตัวได้ ยังมีศักยภาพที่จะเรียนรู้ ปรับตัวในการลดรายจ่าย สร้างรายได้ เผลอๆยังช่วยพัฒนาเศรษฐกิจให้กับชุมชนได้อีกด้วย เห็นไหมล่ะครับว่าผู้สูงวัยของเราเป็นผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพใช่ไหมล่ะครับทุกคน
สูงวัยใจเกินร้อยเฮ้
และทั้งหมดนี้นะครับคือลุยไม่รู้โรย Super Active วันนี้ครับหรือหากว่าใครชมไม่ทันนะครับก็สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ไทย PBS หรือ Facebook และ YouTube ลุยไม่รู้โรย วันนี้หมดเวลาแล้วครับต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ลุยเลยลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้าประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น
Let's go, let's go, let's go.
ลุยรู้โรย